แดนพิชิต พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนหนึ่งครับ
อืมซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
อยู่ค่ายพีเคนะ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างที่นั่น
เยอะครับมากครับ
ใครบ้างอะที่มา
ก็
train มาอะไรให้
ก็เออ
ก็พวกพี่ๆในค่ายเนาะ
ครับผมพี่พี่ครับมาโทษให้อะไรเงี้ย
อืมอ่ะตอนนี้เราอ๋อแล้วตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดครับผม
เราสูงประมาณเท่าไหร่นี่
ร้อยหกสิบเจ็ด
น้ำหนักเราปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ร้อยห้าสิบเก้าครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเตะครับซ้ายครับ
อืม แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับยอดดวงใจเคยเจอกันไหม
ครับผม ไม่ครับ
เป็นไฟต์แรกเลยแล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ครับ ก็เขาเป็นมวยซ้ายเหมือนกันครับ
อ๋อแล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ซ้ายด้วยกันครับเตะด้วยกัน
ก็คืออ๋อก็คือไปตามสไตล์เรานะค่อยๆไปเรื่อย
ครับผม ครับผม
อย่างไฟต์ล่าสุดนี่เราต่อยไว้ที่ไหนจำได้ปะ
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยเดือนไหน
เดือนที่แล้วเนี่ยครับ
อ๋อวันนั้นเจอใคร
เพชรลำพูนครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะครับผม
เอาชนะเขามาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
แล้ววันนี้
ร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนัก
ครับผม
เนาะอ่ะเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
บุรีรัมย์ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็ช่วยเป็นกำลังใจครับก็เอาชนะให้ได้อีกครับ
เต็มที่แน่นอน
ครับผม
ครับขอบคุณมากน้องชาย